ครับพอดี ยางรถไถรั่วนะครับ ก็ไม่รู้สาเหตุอะไรที่รั่วเพราะว่าใส่ไปแล้ว แล้วมันก็รั่วอีกนะครับก็เลย ถอดดูนะครับถอด ตรวจเช็คตรวจสอบว่าเกิดจากอะไรนะครับก็ผลก็ปรากฏว่า กระทะ กระทะล้อนะครับ มัน ชำรุดเยอะครับมันเรียกว่า มันเสียหายก็มีสนิมแล้วก็มันผุนะผุผุแล้วก็พอดีไอ้ สนิมอ่ะสนิมที่มันผุเนี่ย ไปตามเอายางในรั่วนะครับ ก็เลยจำเป็นต้องถอดออกมาแล้วงัดเอายางในออกมา เพื่อที่จะ มาหาทางแก้ไขนะครับ คือ ครั้งแรกเนี่ยเอาไปให้ทางร้านเขาทำให้นะครับปรากฏว่ามัน กลับมาก็รั่วอีก ทีนี้ทางร้านเขาบอกว่า ให้เปลี่ยนกระทะใหม่ ให้เปลี่ยนกระทะใหม่นี่ราคามือสองนะ สามพัน บาท ผมบอกแพงไปนะ แพงไปก็ขออีกเขาให้ลดให้ห้าร้อย สองพันห้าร้อยก็ผมก็ไม่เอา เพราะว่ารถเราไม่ได้ไปใช้สมบุกสมบันไม่ได้ไปไถนาไถไร่ที่ไหนก็แค่ เก็บ เอาไว้ใช้ในสวนก็คือ เอามา ไว้บรรทุกนั่นบรรทุกนี่หรือเก็บของออกจากสวนหรือเก็บผลไม้ออกจากสวนนั่นเองนะครับเพราะเราไม่ได้ถ่ายก็เลยไม่จำเป็นต้อง ต้อง เปลี่ยนใหม่ครับ ผมก็เลยถอดออกมาก็ ทำการเชื่อม เชื่อมเสริมคือเอาเหล็กเส้นเนี่ยเชื่อมเสริม คือตีแต่งกระทะให้ให้ให้เข้ารูปเดิมก่อน นะครับ แล้วก็เชื่อมเสริมซะ เชื่อมเสริมจนรอบ จนรอบเสร็จแล้วก็ เจียแต่งครับเจียแต่งทาสีกันสนิมแล้วก็เอามาประกอบก็ใช้ได้นะครับแล้วแข็งแรงอยู่ด้วย นะตอนนี้ก็เราก็ใช้ได้แล้วก็ ก็ ก็ดีแหละครับอย่างน้อยก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่อีกนานนะครับ เสียยากเพราะว่าเคยทำที่ ล้อหน้ากระทะล้อหน้าก็เป็นลักษณะเนี้ยนะครับแล้วก็ ไอ้ตรงที่ มันเป็นจุ๊บลมอ่ะจุ๊บเติมลม เติมลมยางในผมก็ ปะของเก่าทิ้งไป แล้วก็เจาะรูใหม่ออกเจาะรูใหม่นะครับพอดีเครื่องมือที่บ้าน มันก็พร้อมพร้อมที่จะแก้ไขใหม่นะครับ การงัดยางนี่ก็ ค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับเพราะว่าเรา เราก็ เครื่องไม้เครื่องมือก็ค่อยมีแค่ใช้เหล็กงัดยางธรรมดามีสองอันก็งัดออกมาครับแต่แต่ว่ามันก็เป็นความสามารถเฉพาะตัวนะครับบางคนก็ก็งัดไม่ค่อยเป็นคือไม่รู้หลักแล้วก็จะงัดยากแหละ อ่าอย่างผมเนี่ยทำอย่างเรานี่ทำหลายๆอย่างทำหลายๆคือทำบ่อยนะครับทำบ่อย อ่า ก็ สมัยก่อนนู้นครับไม่มีเครื่องมือเครื่องไม้ไม่มีอะไรก็ คือไม่มีร้านเติมลมปะยางแล้วก็งัดกันเองนี่แหละครับ ตอนตอนหนุ่มๆก็งัดกันเองแล้วก็ยางเล็กยางใหญ่ก็งัดเองรถยนต์ก็เคยงัดนะครับรถยนต์เมื่อก่อนมียางในก็ ก็เคยงัดเหมือนกันก็เลยเอาความรู้ความสามารถเก่าๆมา ประยุกต์ใช้นะครับ แล้วก็เชื่อมพอดีมีความ สามารถเรื่องงานเชื่อมด้วยนะมันก็เลยจะ ง่ายขึ้นนะครับ แต่ว่าก็เล่นเอาตัด เหงื่อตกเหมือนกันก็หอบขึ้นเหมือนกันนะ ถึงแม้ว่าจะจะเคยทำแต่ว่า ช่วงนี้ก็หกสิบสามแล้วนะกำลังมันก็ กำลังวังชามันก็ถดถอยนะครับสมัยก่อนนี่ สบายๆนะครับอย่างเหมือนเวลาเรา เอายางรถมาปลิ้นมาปลิ้นแล้วก็ตัดแต่งไว้ใช้นะทั้งทำกระถางปลูกต้นไม้เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยใช้มืองัดโอ้ง่ายครับเดี๋ยวนี้ ไม่ไหวครับงัดไม่ขึ้นไม่ออก <laughs> เมื่อก่อนงัดก็ได้เดี๋ยวนี้เหมือนแรงมันหายไปสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถอดยางในออกมาแล้วนะครับถอดยางในแล้วก็ถอดยางนอกออกแล้วก็ตรวจเช็คดู ตามตามภาพนะครับนี่ตอนนี้กำลัง อถอดยาง นอกอยู่ ไอ้ถอดยางนอกไม่ยากครับไอ้ถอดยางในเนี่ยยาก ยาก คือเวลาเอาไปให้ช่างเขาทำเนี่ยเขาเขาดูไม่เหมือนเราทำ เพราะช่างเนี่ยเขาก็จะใส่ตามสภาพเลยใส่ยางใส่ยางให้ตามสภาพเขาไม่ซ่อมไม่แก้ไขให้เราแล้วก็จะให้เปลี่ยนอย่างเดียวแต่เราไม่ได้ ในเมื่อเราเป็นช่างนะถูกฝึกให้มาแก้ปัญหาก็เลยต้อง ต้องทำเองนะครับ ก็แข็งแรงครับรับประกันได้เลยนะ เนี่ยก็ต้องอันนี้ก็ตีแต่งที่มันบูดบูดเบี้ยวบิดบิดแล้วก็ตีแต่งเพราะว่า อ่ามันบางหมดแล้วแล้วก็ไปเอาเหล็กเส้นนะ เหล็กเส้นขนาดสองหุนครึ่งนะ มาเชื่อม เชื่อมรอบเลยครับเป็นแนวเพื่อเสริมความแข็ง นะตรงไหนมัน ผุแล้วก็ค่อยแต้มแต้มแต้มเชื่อมกันมา เรียกเนื้อขึ้นมาแล้วก็เจียแต่ง เจียแต่งมันก็ใช้ได้เหมือนเดิม นะฮะ ก็ดีไปอย่างนะครับที่เรียนช่างยนต์มานะครับจบช่างยนต์มาถ้าหากว่า ไม่ทำเองไปจ้างก็ทำหมดเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์ก็จะด่าเอา อาจารย์อุตส่าห์ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้เราจนมาถึงวันเนี้ย ซึ่งผมเองก็พยายามจะสอนให้ลูกกัน ลูกเขาแรกก็ไม่เอาหรอกตอนนี้พออยู่คนเดียวก็เริ่มทำได้แล้วครับหลายๆอย่างลูกชายนะครับ ครั้งแรกก็ไม่เอาไม่ยอม ไม่ยอมรับผู้ขนาดให้งัดยางไม่เอาเลยนะ พอเดี๋ยวนี้พอ พอได้ไปอยู่คนเดียวก็มีรถมี อ่าเป็นของตัวเองนะครับรถเสียอะไรเสียก็ ไม่เข้าอู่แล้วครับลูกชายตอนนี้ก็ อ่า ทำเองทั้งหมดครับแล้วก็เปิด YouTube ทำถ้าทำไม่ได้ก็โทรเรียกพ่อ โทรเรียกพ่อให้พ่อเนี่ยไป ทำให้นะครับอ่าแล้วถ้าหนักหนักหนักหนาสาหัสกันจริงๆก็เขาจะเชื่อมั่นพ่อมากกว่า นะเครื่องพ่นมากกว่าก็ หลายๆครั้งนะครับ ถ้าถ้าถ้าทำไม่เป็นหรือเราทำไม่ได้นะ โอ้เสียเยอะนะครับ อย่างเปลี่ยนลูกปืนล้อนี่ก็ ลูกปืนล้อก็ตับไม่กี่บาทแต่ไปจ้างค่าเปลี่ยนก็หลายหลายพันนะครับ เราทำเองดีกว่านะครับ ก็หลายๆเรื่องก็เป็นอย่างเงี้ยอ่านี่ข้อดีของการเป็นช่างนะครับ ก็ หลังจากเกษียณแล้วก็สามารถที่เอามาใช้ในชีวิตประจำวันได้สบาย
อ่าเป็น สนิมมันก็เสียหายเยอะเสริมขอบใหม่
ๆถ้าเป็นสนิมก็เตรียมเอาไว้ซะนะครับเดี๋ยวนี้ ตู้เชื่อมก็ตัวเล็กๆนะครับ ตอนเมื่อก่อนเนี่ยตัวใหญ่มากทำไงผมก็ขายให้เด็กๆไปแล้วให้น้องๆไปแล้วตัวใหญ่ตู้ใหญ่อะตู้พลังตัวใหญ่ขายไปห้าร้อยบาทมั้ง ก็เลยไปซื้อตู้เล็กๆมา ก็ราคา สองพันบาทนะครับเอาซื้อมาเชื่อมก็เชื่อมได้ เชื่อมได้ถึงสามมิลนะครับแต่ข้อเสียคือ ลวดเชื่อม แอล ห้า สามจุดสองมิลอ่ะ อัดไม่ไหวเชื่อม ลวดธรรมดา นี่หลังจากเชื่อมเสร็จก็ ตรวจเช็คนะครับตรวจเช็คความ เรียบร้อยตรงไหนมัน มัน ดูไม่เรียบร้อยแล้วก็เชื่อมเสริมเรียกเนื้อขึ้นมานะครับแล้วก็เจียแต่งเอง นะครับ ก็ ชอบทำเองนะครับ นะเพราะเรา เอ่อ เอาให้ช่างทำบางที หลายๆครั้งทำแล้วไม่ถูกใจ พอกลับมามันก็มีปัญหาอีกก็เลย ไม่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 ให้ทำละแล้วก็จะทำเองจะไม่แต่ อะไรที่มันมันยาก ยากเกินเกินความสามารถเราครับ แต่ตอนนี้ก็ยังยังไม่มีอะไรที่จะยากเกินความสามารถนะก็ ก็ไอ้ที่มันเสียทุกวันนี้ก็ยังพอทำได้เกือบทั้งหมดนะครับ เนี่ยตอนนี้ก็เชื่อมไปเรื่อยๆนะครับเชื่อมไป เรียกเนื้อจนเต็มแล้วก็เจียแต่งแล้วก็ทาสีแค่นั้นนะครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วก็ขัดสักหน่อย ขัดเอาสนิมออก ขัดเอาสนิมออกก็ แล้วก็ทาสีพอทาว่าสีแห้งเอาไป เอายางใส่แล้วก็ไปติดกับรถ ครับพอดีชื่อไอ้ คลิปพวกเนี้ย คลิปเนี้ยมันมันมันก็ทำนานมากนะครับพอดีตัดต่อ มันก็มันมันยังไงอะมันก็ ไม่ smooth นะครับมันมันมันต้อง อ่า อย่างงานเชื่อมเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลานะครับกว่าจะเชื่อมเสร็จเพราะว่าเหล็กมันบางมากครับบางจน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 เราเชื่อม แต้มอ่า พลาดไหมพลาดพอพลาดเนี่ยก็ ทะลุอีก นะครับแล้วค่อยเชื่อมเสริมเรียกเนื้อขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนจนจนกว่าจะ เนื้อไอ้เนื้อเต็มนะครับก็หมด ลวดเชื่อมก็ประมาณสัก โอ้หลาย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 สิบหลายสิบเส้นเหมือนกัน นะครับลวดเชื่อมหลายสิบเส้นเหมือนกัน เป็นลวดเชื่อมที่ที่เราเตรียมเอาไว้นานแล้วนะครับเป็นเชื่อมเก่าๆ โอเคครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตาม นะครับ ก็เราก็เป็นชีวิต อ่า เป็นชีวิตประจำวันของ ของกับผมเองนะครับ ของเราเองก็คือ หลังจากเกษียณมาแล้วก็ไม่รู้จะอยู่เฉยทำไมนะครับ เพราะเคย เคยนั่งนั่งนอนๆแล้วมัน มันปวดมันเมื่อยไปหมดนะครับ ปวดร้าวตัวไปหมดอะ ถ้าหากว่า ไม่มีงานทำเนี่ย มัน กระดูกมัน มันปวด นะ แล้วนอนนี่ลุกขึ้นมา โอ้โห กว่าจะลุกได้ ลำบากนะ แต่พอทำงานแล้วเนี่ยมัน เหมือนกระฉับกระเฉง อีก อีกอย่างผมเป็นคนที่ไม่ชอบออกกำลังกาย นะครับ แต่ชอบที่จะ ทำงานมากกว่า นะครับ อีกอย่างก็
จริงๆแล้วเวลาใส่ยางเนี่ย
จะทำให้ความคิด
นะครับขอบขอบไอ้
มันจะได้ไม่เป็นอัลไซเมอร์ด้วย
ล้อเนี่ยนะควรจะใส่ควรจะทาป้าจาระบีสักนิดนึง
เพราะเราใช้ เพราะเรา ได้ใช้ความคิดอยู่ตลอดเวลา
ครับเพื่อให้ ให้จาระบีให้มันลื่นให้เข้าง่ายแล้วก็
ทำนู่นทำนี่ โอเคครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ
รักษาผิวของ กระทะไม่ให้อ่า
สวัสดีครับ
เสียหายครับ เราทาทีละสองด้านมันก็เลย ยากหน่อย โอ้ โอ้ ร้อย ไปป่ายางก็ตามเข้ามาครับ วิธีการ โอเค เช็คให้เรียบร้อยก่อน ก่อนใส่ เพื่อน อุ้ย ไม่ยอมลง โอเค ก็ตรวจสอบว่า มียางในปิ้นมาไหม